เนี่ยมาแชร์กันนะครับ จะได้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึงนะครับ
อยากอยากถามนิดนึงพอดีไอ้ ไอ้ Januvia เนี่ยเวลาที่ใช้แล้วเนี่ย มันมีรายงานไหมว่ามันมันกว่าจะออกฤทธิ์เนี่ยมันพอดีสองเดือนจะเริ่มออกฤทธิ์เนี่ยเพราะ มันมีเคสบางเคสที่ใช้แล้วบางทีคนไข้ไม่ประทับใจเลยเพราะ หมอ visit พอกลับไปหาหมออีกทีเนี่ยค่าน้ำตาลไม่ลงอะไรต่างๆที่ปรับยาบางตัวไปแล้วมันไม่ มันมีปัญหาเรื่องการจัดยา
อ่าจริงๆต้องขอขอรบกวนถามเพิ่มนิดนึงครับว่าอย่างผู้ป่วยที่ไม่ลงเลยเนี่ยเขากิน Januvia ตัวเดียวหรือเปล่าครับ
อ๋อตอนนั้นเริ่มด้วย Avandia ก่อนแล้วเปลี่ยนจาก Avandia เป็นเป็น Januvia แล้วมันไม่ได้
แล้วมีเมทฟอร์มินกับซัลโฟนิลยูเรียร่วมด้วยไหมครับ
มีมี มี
คืออย่างนี้นะครับ ยากลุ่มใหม่ๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัว glitazone นะครับ thiazolidinedione แล้วก็ข้ามมาพวกกลุ่ม ดี พี พี โฟร์ inhibitor แล้วที่บอกว่าเดี๋ยวมีกลุ่มใหม่ที่กำลังจะผ่าน phase สามมาเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย efficacy ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ efficacy ไม่ค่อยดี efficacy ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กินไปนานแล้วมันไม่ออกฤทธิ์สองเดือนไม่ออกฤทธิ์เนี่ยเป็นไปได้ว่าตัวยานะครับมันไม่ work เองนะครับ เพราะโดยปกติตามกลไกการออกฤทธิ์แล้วของของ Januvia นะครับ ตัว sitagliptin เนี่ยมันจะออกฤทธิ์เลยตั้งแต่ครั้งแรกที่กิน เพราะมันออกฤทธิ์ที่ที่ตัว incretin เลย เพราะฉะนั้นถ้ากินไปอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่สามารถลดน้ำตาลในเลือดได้ อาจต้องพิจารณา add ยาหรือปรับยาเพิ่มแล้ว นะครับ แต่ด้วยความที่บางทีเนี่ย บุคลากรเราไม่พอคนไข้เราเยอะจัด เพราะงั้นการที่จะ follow up ทุกทุกสัปดาห์เนี่ยมันไม่ไหว ก็จะให้จ่ายยาไปวันนี้แล้วสองเดือนมาเจอหมอ แล้วก็พบว่าน้ำตาลไม่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไม่ใช่ตัวที่ Januvia ออกฤทธิ์ช้านะครับ แต่เป็นเพราะว่ามันไม่ออกฤทธิ์แล้ว ใช้ไม่ได้ในผู้ป่วยรายนี้แล้ว นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มขนาดยาหรือไม่ก็ add ยาอีกตัวหนึ่งเข้าไปแล้ว นะครับ และถ้าสมมุติว่าผู้ป่วยนะครับได้ซัลโฟนิลยูเรียเมทฟอร์มินนะครับ Avandia แล้ว add Januvia เข้าไปอีก สี่ ตัวแล้วเอาไม่อยู่ ผมแนะนำครับ ได้เวลาต้องฉีดอินซูลินแล้วล่ะ นะครับ เพราะว่าเบาหวานหลาย ๆ ครั้งนะครับ มันถ้าเขาไม่คุมหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมร่วมด้วย การคุมน้ำตาลให้ได้เนี่ยยากยากมาก นะครับ
เอ่อที่จริงอย่างเคสเนี้ยครับที่พี่วิถามอาจจะต้องดูเพิ่มเติมด้วยนะครับเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเขาด้วยบางทีเนี่ยหมอที่ผมเคยเจอนะครับหมอให้ยามาดีมากเลย ดีที่สุดเท่าที่จะมีแล้วแหละแต่คนไข้ก็ยังคุมไม่ได้เนื่องจากไลฟ์สไตล์ของเขาเองอันนั้นอาจจะต้องปรับไลฟ์สไตล์ของเขานะครับบางทีการปรับยาอาจไม่ตอบโจทย์ในสำหรับคนไข้บางรายนะครับเนาะอาจจะต้องซักเพิ่มดูเพิ่มนิดนึงถ้าสามารถทำให้เขาปรับ ไลฟ์สไตล์ของเขาให้มันลงมากินอาหารหวานน้อยลงหรือแป้งน้อยลงบางทียาตัวเดิมที่เขามีอยู่อะดีอยู่แล้วนะครับ
มีท่านไหนสงสัยอะไรถามเพิ่มไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเริ่มนะครับลองสรุปเคสนี้เคสนี้ให้ดูนะครับแต่อยากให้ทุกท่านเนี่ยลองฟังข้อมูลที่ผมเอามาให้ฟังนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเคสนี้ผมไม่ได้สรุปให้ว่าควรทำอย่างไร นะครับ
ไม่มีนะ โอเคไม่มีใช่
ถ้างั้นนะครับขออนุญาตเปลี่ยนโปรแกรมนิดนึงว่าเราอาจจะไปทานเบรกกันก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาสรุปแต่ก่อนไปทานเบรกเนี่ยอยากจะบอกเรื่องเกี่ยวกับ pre-test แล้วก็ post-test นะครับว่าโดยข้อสอบในเว็บไซต์ที่ที่ออกไว้ให้อันนี้ต้องแสดงความรับผิดชอบเลยว่าผมเป็นคนออกข้อสอบเองทั้งหมดนะครับ ของ pre-test ส่วนใหญ่จะเป็นข้อสอบในแง่ของเภสัชบำบัดพื้นฐานกับเภสัชวิทยานะครับแล้วก็ pathophysiology พื้นฐานถามว่า pre-test อะไรยังไงเป้าหมายของการทำ pre-test นะครับคืออยากให้หลายๆท่านเปิด pre-test ขึ้นมาแล้วถ้าทำไม่ได้ก็เปิด Google ขึ้นมาแล้วหาคำตอบไปพร้อมกัน นึกภาพออกไหมครับ pre-test ไม่ได้คาดหวังคะแนนหรืออะไรมากมายนะถ้าถามผมจริงๆประเด็นของผมคืออยากให้ทุกท่านเนี่ย remind สิ่งที่เคยเรียนมาแล้วกลับมาใช้งาน นะครับส่วน post test นะครับจะเป็นข้อสอบ case base ซะส่วนใหญ่ นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยการหาใน Google อาจจะไม่ช่วยอะไรมากนะครับ ต้องดูการ make decision นะครับ จริงๆคำถามไม่ได้ยากนะครับแบบว่า เอช ซี แซด ออกฤทธิ์อย่างไรนะครับยารามิพริลออกฤทธิ์อย่างไร นะครับเป็นคำถามพื้นฐานเนาะ ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเชิญเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปทานเบรกกันก่อนแล้วหลังจากนี้เราจะมาสรุปนะครับในเคสนี้กันว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างในการตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเคสนี้นะครับเชิญทุกท่านเลยครับ
เบรกอยู่
นะครับว่าเคสนี้เป็นยังไง นะครับ พอได้ทราบแล้วก็เลยอยากเล่าให้ทุกท่านฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเคสนี้นะครับเคสนี้นะครับเป็นเคสผู้ป่วยซึ่งรักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลทหารแห่งหนึ่งนะครับอยู่แถวๆใกล้ๆราชวิถี โรงพยาบาลทหารบกนะครับถามว่าผู้ป่วยเกิดอะไรขึ้นผู้ป่วยไม่ค่อยได้พบแพทย์ครับเพราะว่าลูกชายของผู้ป่วยเนี่ยทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น นะครับแล้วก็ไม่เอาผู้ป่วยไปพบแพทย์ใช้วิธีการเอาเครื่องมือเจาะเลือดออกมาเจาะเลือดผู้ป่วยจากที่บ้านแล้วค่อยเอาไปตรวจที่โรงพยาบาล นะครับแล้วยาที่กล่าวถึงเมื่อกี้นะครับก็เพิ่งทราบว่ายาทั้งหมดเป็น original นะครับเพราะว่าเบิกได้ เป็น Diamicron Glucophage แล้วก็ Januvia ทุกตัวเป็น original หมดเลยนะครับ แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ดูแลกันดีมาก เพราะว่าผู้ป่วยเกิดภาวะอ่อนแรงครึ่งซีกนะครับ เริ่มมีภาวะ pitting edema แล้วนะครับ pitting edema คือภาวะที่เท้าบวมอะครับ แล้วกดแล้วมันบุ๋มนะครับ นั่นแสดงว่าเริ่มมี volume overload ตามระยางค์ตามปลายมือปลายเท้าแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเข้าคอนเซ็ปต์ครับว่าผู้ป่วยคนนี้น่าจะมีภาวะการขับน้ำและเกลือแร่ทิ้งที่บกพร่องนะครับ ถ้าสงสัยตอนนี้แสดงว่าไตผู้ป่วยเริ่มทำงานบกพร่องแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยควรจะ refer ได้แล้วครับ เพื่อกลับไป investigate ต่อว่าไตยังทำงานปกติไหมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีข้อมูลเพิ่มแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นทันทีเลยครับว่าผู้ป่วยน่าจะเกิดจากอะไรนะครับ เที่ยวนี้มาดูที่เคสของเราบ้างนะครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งทราบอีกเช่นกันครับ ว่าเอกสารที่ทำให้เนี่ยยังไม่ได้แจกนะครับ ก็สงสัยอยู่ว่าจริงๆแล้วคำถามที่ถามไปเมื่อเช้าส่วนใหญ่มีคำตอบอยู่ในเอกสารชุดนี้ แต่เมื่อเช้าทำไมดูไม่ค่อยมีใคร response ครับอ่าเริ่มกันเลยเนาะ คือจริงๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราเจอเคสนะครับ ข้อมูลที่เราควรจะได้ก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับ ก็คือพวกประวัติทั่วไปที่เราได้กล่าวกันไปแล้วเมื่อเช้านะครับ โดยในผู้ป่วยรายนี้ extract ข้อมูลออกมา พบว่าประมาณว่าผู้ป่วยเนี่ยอ่านหนังสือได้นะครับ ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษานะครับ อาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับ ยังอยู่นะครับ ยังมีสถานะสมรสยังอยู่ด้วยกันนะครับ รายได้บุคคลต่อเดือนน้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แต่รายได้ต่อครัวเรือนไม่ทราบ อันนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราถามฝั่งผู้ชายแล้วไม่ทราบรายได้ครัวเรือนเป็นเรื่องปกติ แต่นี้เราถามคุณป้าแต่ไม่ทราบว่ารายได้ครัวเรือนเป็นเท่าไหร่ ดูข้อมูลมันแปลกๆนะเนาะ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ฟิกเท่าไหร่ครับ ไม่มีผลต่อยาของเราเพียงแต่สงสัยในใจเฉยๆ ถามว่าทำไม จริงๆแล้วเนี่ยเป็นไปได้สูงครับว่าครอบครัวนี้กำลังมีปัญหากันอยู่นะครับ ครอบครัวนี้ยังมีปัญหากันอยู่เลยไม่คุยกัน ดังนั้นเขาจะปฏิเสธการ refer ถึงข้อมูลคนอื่นในครอบครัวนะครับ ต่อมาไม่เครียดแต่เราไม่เชื่อนะครับ สูบบุหรี่ไหมไม่สูบนะครับ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ดื่มกาแฟ ไม่ดื่มชานะครับ ไม่ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง ในที่นี้หมายถึงเครื่องดื่มกลุ่มที่มีคาเฟอีนผสมอยู่นะครับ ส่วน sport drink อย่างพวกสปอนเซอร์นะครับ เราไม่นับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะ น้ำอัดลมน้ำหวานนะครับไม่ดื่ม ซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้องเช็คครับว่าไม่ดื่มจริงหรือเปล่านะครับ รับประทานอาหารเค็มเป็นประจำ อันนี้ผู้ป่วยยอมรับเองนะครับ ไม่ออกกำลังกาย นอนวันละ หก ชั่วโมงนะครับ ไม่แพ้ยาแพ้อาหาร ผู้ป่วยเป็นคนจัดการเลือกยาและดูแลอาหารเอง อันนี้เป็นข้อดีของเราครับ เพราะถ้าเราจะ recommend ให้ผู้ป่วยเปลี่ยนแปลงแนวทางการบริโภค หรือเช็ค compliance ของยา วิธีการกินยาสามารถเช็คกับผู้ป่วยได้โดยตรงนะครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าหลานสาวลูกสาวเป็นคนจ่าย ไม่รู้จำอะไรไม่ได้สักอย่าง อย่างนั้นเราจะเช็ค compliance ยากนะครับ เพราะ compliance ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ผู้ป่วยกินยาหรือไม่กินยานะครับ มันหมายถึงที่กินอยู่ทุกวันเนี่ยถูกหรือเปล่าด้วยนะครับ อ่ามาแล้วครับ เครียดเนื่องจากลูกสาวหนีออกจากบ้านนะครับ เริ่มกินมะม่วงสุกแล้ว แสดงว่าเดิมก็กินมะม่วงสุกอยู่เนาะยังกินข้าวทีละเยอะๆเหมือนเดิม เอ๊ะแปลก คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ข้อมูลเหล่านี้อยากจะให้ศึกษาเพิ่มนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปดูแลผู้ป่วยเราคงไม่ได้ดูแต่เบาหวานความดันอย่างเดียวเนาะ ผมกลัวที่สุดเลยคือภาวะเอ่อ depression ของผู้ป่วยนะครับ ซึ่งเภสัชกรส่วนใหญ่จะตกไปไม่ได้ใส่ใจ จริงๆแล้วผมเองก็เคยตกไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยครับ คือไปเจอผู้ป่วยคนหนึ่งครับ ไม่ยอมกินยาอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง เราเองก็พยายามพุ่งเน้นที่ยาครับว่าทำไมไม่กิน ผู้ป่วยก็ไม่ยอมตอบ ถามอะไรก็เงียบ ตอนแรกเนี่ยก็กะจะปล่อยผ่านไป เพราะผู้ป่วยอาจจะไม่ถูกใจเรา แวบขึ้นมาในใจครับ เออป้าป้ามีปัญหาอะไรกับคนในครอบครัวหรือเปล่า ป้าคนนี้ทะเลาะกับลูกชายบ่อยมากนะครับ พอเริ่มพูดถึงลูกชายก็เริ่มจะดราม่าใส่เรา เริ่มน้ำตาคลอจะร้องไห้ แต่เราเองก็ณตรงนั้นครับก็ถอยยาก ก็เลยถามว่าป้าป้าเป็นไงช่วงนี้รู้สึกยังไงบ้าง ป้ากินข้าวน้อยลงครับ พฤติกรรมเปลี่ยน สิ่งที่เคยสนุกก็ไม่สนุก ป้าดูละครไหมเมื่อก่อนดูเดี๋ยวนี้ไม่ดูแล้ว เริ่มเอะใจครับ เลยถามคำถาม keyword สำคัญ ซึ่งถ้าไม่มีอาการนำอย่าถามนะครับ ป้าเคยฆ่าตัวตายไหม คำตอบที่ออกมาอึ้งพอป้าบอกว่าเคยฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ไม่สำเร็จ หลานชายเข้ามาเห็นก่อนตอนกำลังจะผูกคอตายก็เลยช่วยไว้ทัน เคสนี้ refer ทันทีครับ กลับไปพบหมอจิตแพทย์ เพื่อจ่ายยา antidepressant ก่อนที่มันจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปเราไม่ได้เลือกคนไข้ก่อนครับ ไม่เหมือนเรานั่งอยู่ในคลินิกแล้วก็ผู้ป่วยเข้ามา หมอ diag ให้เราเรียบร้อยแล้วครับว่าเป็นโรคอะไร แต่ถ้าเราลงไปเยี่ยมบ้านเราไม่เจอครับ เราไม่รู้ว่าผู้ป่วยเป็นโรคอะไร แล้วส่วนใหญ่เราเจอโรคที่ไม่ได้มีใคร diag เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองให้กว้างไว้นะครับ เราไว้ระวังทุกเรื่องนะครับ แต่ไม่ได้บอกให้คุณวิตกจริตเนาะ ต่อมานะครับ ผู้ป่วยเป็น ดี เอ็ม กับ Hypertension มาประมาณ เจ็ด ปี อันนี้เมื่อเช้าลืมพูดนะครับ ว่าถ้าเป็นซีรีส์นี้แสดงว่าผู้ป่วยรับการ diag พร้อมๆกันนะครับ Chief Chief Complaint ก็คือมีปวดน่องขวาเป็นเส้นเลือดขอดนะครับ แล้ว visit สามเนี่ยอาการปวดดีขึ้น อยากจะขอเอ่อเตือนไว้นิดนึงนะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยบ่นปวดแข้งปวดขา จริงๆแล้วในผู้ป่วยสูงอายุนะครับ การปวดกล้ามเนื้อ ปวดแข้งปวดขาเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันปวดจนเขา complain บ่อยๆ หรือ complain มากๆ อย่าเพิ่งมองว่ามันปกติ เพราะว่า patho หรือโรคบางอย่างของหลอดเลือดที่ขาทำให้เกิดการปวดได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น deep vein thrombosis คือการอุดตันที่หลอดเลือดดำที่ขาผู้ป่วยก็ปวดนะครับ หรือ intermittent claudication การอุดกั้นของหลอดเลือดแดงที่ขาผู้ป่วยก็ปวดเหมือนกัน และปวดเหมือนเหมือนกับปวดกล้ามเนื้อเลยครับ คือเดินแล้วปวด พอนั่งเฉยๆแล้วสบาย เพราะฉะนั้นพยายาม awareness กับภาวะปวดของผู้ป่วยนิดนึงนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ยาหน้ายาเนอะเราก็คุยกันไปแล้วนะครับว่าเขาใส่ยามาให้เราไม่ครบเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยดูเหมือนว่าทำแล้ว fail ประเมินไม่ได้ถึง compliance ต่อมาความดันโลหิตนะครับ ถ้าสมมุติว่าประเมินผู้ป่วยผมอยากให้มองณปัจจุบัน นั่นหมายถึงให้ประเมินที่ visit สามแล้วดูข้อมูลอื่นเป็นประวัติศาสตร์ คือเป็นอดีต หมายความว่ายังไง หมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยผู้ป่วยมีความดันโลหิต หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ แล้วก็มี heart rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ส่วนอดีตเนี่ยเขาอาจจะเคยคุมไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีของเรา ซึ่งหลังจากเราไปเยี่ยมครั้งแรกและครั้งที่สองเขาเริ่มคุมได้ ครั้งที่สามคุมได้เป็นอย่างดีนะครับ ค่า เอฟ บี เอส หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อันนี้ขึ้นอยู่กับ goal นะครับ แต่ถ้า goal ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งโอเคอยู่นะ อันนี้คือ patient profile เก่านะครับ ไม่ได้ติ๊กมาให้ แต่ถ้าเป็นปัจจุบันที่แจกทุกท่านเนี่ยน่าจะติ๊กแล้วนะครับ ว่าทุกที่เนี่ยรู้สึกดี เที่ยวนี้นะครับ พอเรารีวิว